เพื่อนวันนี้เราฝนตกค่ะฝนตกเมื่อคืนนี่พอดีแหละได้โอกาสเนาะ เราจะพรวนดินใส่ปุ๋ยดอกขจรเนาะเพื่อนๆได้ได้โอกาสพอดี เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาจะเริ่มออกดอกแล้วค่ะดอกขจรน่ะ เราก็พรวนดินให้เขา พรวนดินไปก่อนนะคะ เริ่มจะมี เริ่มจะมีอ่ายอดออกมาแล้วนะคะ ขนาดแรงๆเขาเขาชอบแดดค่ะดอกขจรนี่ชอบแสงแดดเนาะ แสงแดดจัดๆเนาะ ถ้าอยู่ในร่มเขาจะไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ อย่างนั้นมีแดด จัดๆเนี่ยเขาจะเริ่มออกดอกเขามาบำรุงต้นเขาเอาไว้ค่ะ บำรุงต้นใส่ปุ๋ยให้เขา ทำค้างให้เขา อันนี้ก็ สามปีสี่ปีเจ็ดปีอ่ะ ได้เลยถ้าเราดูแลเขาดีๆเนาะ พรวนดินให้เขาก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้มีตายอยู่สองต้นเนาะเพื่อนๆก็เลยจะปลูกซ่อมค่ะ มีตายเหมือนกันนะคะแต่ส่วนน้อย เพราะว่าระยะเวลานานแล้วค่ะสามปีแล้ว อายุยืนค่ะ แต่ก็บางต้นก็ ตายก็มี มีปลูกเอาไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ชำเอาไว้เนาะเพื่อนๆชำใส่ถุงเอาไว้ นี่ค่ะชำใส่ถุงเอาไว้ ปลูกเสริมไปก่อน ดูรากเขาสิ รากเขาใหญ่มากเลยอ่ะ เขาถึงอายุยืนเนาะ เป็นไม้เถาที่อายุยืนค่ะ ปลูกก็ไม่ยากนะคะ ถ้าชำได้ก็อย่างนี้ก็มีรากอย่างนี้ก็ ปลูกแล้วเขาก็จะรอดเลย ไม่ยากค่ะ กินน้ำก็ไม่เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหมักให้เขาเนาะเพื่อนๆโรยข้างๆเลยค่ะ โรยข้างๆอย่างนี้ นี่ นี่เลย นี่ ต้นนี้ออกเถาแล้วค่ะเอาออกอ่าแตกยอดออกเถาแล้วเนาะเพื่อนๆถ้าออกมาอย่างนี้เราก็จับไขว้ จับไขว้อย่างนี้ค่ะ นี่เพื่อให้เขาเกาะไต่ขึ้นไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็ไต่ตะข่ายขึ้นไป เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ พามาทำสวนนี่แหละคนทำสวนเนาะเพื่อนๆเนาะคลิปหน้าก็เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ